I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I sat quietly, agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ Johnrider พามารู้จัก tuner คนหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ JC superbike นะฮะมาบ่อยมากเลยที่นี่เพราะว่าที่นี่มีอะไรดีๆเยอะๆนะครับ แต่ว่า tuner คนนี้จะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวตามหาตัวก่อน เดี๋ยวเดินตามมาดูเลยว่าอยู่ว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเขาหาตัวยากมาก นะ นี่ เข้ามา JC ครับ ก็เหมือนเดิมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ว่ามีลูกค้าอยู่พอดีเลย มีลูกค้าอยู่ ไม่กวนดีกว่า ซอกนี้ไม่มีเว้ยพี่น้องตามมานี่ตามมานี่ Mr. James, good morning. Yeah, nice to meet you. Good night, bye bye. Bye bye ละ กลับบ้านตามหาต่อ นี่ห้องลับ JC เป็นโซน maintenance ก็ไม่อยู่เว้ยไปไหนวะ คุณพี่ พี่ใหญ่เขาไปไหนตาใหญ่ไปไหนครับ อยู่ข้างนอกเหรอฮะโอ้โหไอเราก็นึกว่าอยู่ข้างในงั้นเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่านะฮะตามมาเลยฮะ นี่ไงเจอตัวแล้วนี่ตามมาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับพี่จอน
คุณใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ปิดประตูแอร์ออกเดินมาตรงนี้หน่อยลมมันแรง ทีนี้จะมาขอสัมภาษณ์หน่อยให้คนเพื่อนๆเขาได้รู้จักกัน
ครับผม
นี่คือใหญ่ JC หรือใหญ่ Styder แล้วแต่จะเรียกนะครับ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นก่อนขอให้แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันได้ไหมว่าตัวเองเป็นใครยังไง
ได้ครับ ได้ครับผมชื่อใหญ่ครับผมกรกฎหรือเรียกที่ว่า Yai Styder ครับ
ใหญ่ Styder ผมว่าเสียงลมเข้าเฮ้ยเดินมานี้ดีกว่ามาด้านหน้าดีกว่า เพราะว่าที่นี่ลมเยอะเนื่องจากว่าอยู่ตรงหน้าที่ห้างนะโอเคเลย ดีกว่า ใหญ่ Styder รถพวกนี้ผ่านมือใหญ่ Styder หมดแล้ว ใหญ่ Styder คำว่า Styder จริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยมันคือ dyno แถวนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่เพื่อนผมไม่ปอทำอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับเป็นชื่อเก่าของไดโน่ครับที่ จะพูดได้ว่าเป็นที่แรกๆของเมืองไทยเลยก็ได้
ครับผม
ของรถยนต์ที่มี dyno test
ครับผม
ครับ
แล้ว
แล้วก็สัมปทานต่อๆกันมาครับจนถึงรุ่นผมรุ่นสุดท้ายที่ยังเป็นจุดที่อยู่ตรงเขตนวมินทร์อยู่
อ๋อ อ่า
แล้วผมก็ย้ายไปทำที่ใหม่แต่ยังใช้ชื่อเดิมอยู่
อ่า อ่า
ครับผมคนก็เลยจะรู้จักผมในนามว่าสไตเดอร์
อ่าฮะอ่าฮะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ว่าตัวเองเข้ามาในวงการการจูนรถหรือเปล่า
ยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่แต่ก่อนผมก็มีหน้าที่ดูแล dyno อย่างเดียว
อ๋อ
บริการลูกค้าอย่างเดียวครับแล้วก็พอย้ายทำที่ใหม่ปุ๊บเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยว่างแล้วก็เจอพวกไอ้เจ้าโน้ตเขาก็แบบว่า
อืม ครับ
พี่ทำ dyno มอเตอร์ไซค์บ้างไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยลองมาทำไปเล่นดู
อ่าฮะ
สุดท้ายก็เลยต้องมาจูนเอง
อ๋อนั่นคือที่มาที่ไป
ใช่เพราะว่าประสบการณ์มันก็ได้จากการที่เราอยู่
เออ
dyno แบบเจอ tuner รถยนต์หลายๆท่านมาอย่างเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์
อืม อืม คือพูดง่ายๆคือดูจากรถยนต์มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็พอเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง
ใช่
โน้ตบอกเฮ้ยพี่มาเปิดไดโนมอไซค์กัน
ครับ
เราก็หลวมตัวมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกมันสนุกสนุกอะครับมอเตอร์ไซค์บอกตรงว่าบิ๊กไบค์เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นนะพี่
เท่มากเลย ท้าทายเนาะท้าทาย
ใช่ได้ยินเสียงมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วแบบ
ขนลุกอ่ะ
ใช่ครับใช
อยากขี่อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วตัวของใหญ่เองเนี่ยไม่ได้จูนแค่บิ๊กไบค์อย่างเดียวอ่ะคือแอบเห็นหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆโปรไฟล์ตัวเองจูนแม้กระทั่งเวสป้าด้วย
่ ใช่ ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อย่างเวสป้าที่เห็นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ ข้างๆเนี่ยให้ดู นี่คือเวสป้าที่อยู่ในสังกัดของทาง JC เขา
ครับ
ปกติเวสป้ามันจูนได้เหรอ
คือ รถอะไรก็ตามครับที่มันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุม
อ่า
น้ำมันควบคุมการจุดระเบิด
อ่า
อย่างเงี้ยครับจูนได้หมด
จูนได้หมด
ใช่คือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะยังเข้าไปไม่ถึงแต่สมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้าสามารถเจาะแก้ข้อมูลในกล่องเดิมได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่า ก็คือสามารถจะจูนได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่โดยที่เราแบบ
แล้วจูนแล้ววิ่งไหม
มันก็อันนี้แล้วแต่คนจูนนะ
อ๋อไม่
แต่ทำไปรู้สึกมันก็ลูกค้าก็พอใจ happy อะครับ
happy กับเงินที่จ่ายไป
ใช่ใช่ใช่
โอเค ทีนี้มีคนถามมาทำไมพอมา JC ปั๊บเนี่ย
ครับ
จะเห็นคุณใหญ่ไม่ค่อยได้จูนรถญี่ปุ่นเลย
เอ่อ
จูนอะไรนะ S1000 ดูกาตี้อะไรพวกเนี้ย
สายทำแล้วมันเป็นแรงมั้งครับพี่
อ๋อเหรอ
<laughs> จริงๆก็จูนหมดแหละครับสมัยก่อนคือผมก็จะจูนพวกกล่อง
อ่าฮะ
piggyback
อ่าอ่า
ครับที่แบบปรับน้ำมันได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
แล้วก็มาระยะหลังๆที่ผมไปอบรมมาจากอิตาลีอะไรเงี้ยครับมันได้ตัวแฟลตกล่องมา
อืม
ก็เลยทำแต่รถยุโรป
ไปอบรมถึงอิตาลีเลยเหรอเฮ้ยเท่ว่ะได้ความรู้ตรงนั้นมาเลย
อ่าใช่ครับ <laughs> ก็ได้มากพอสมควรครับให้รู้ว่าแบบโลกเราแบบมันมีอะไรอีกเยอะเลยครับที่ต้องรู้อ่ะ
อ่าฮะ อ่าคือไม่ได้เป็นครูพักรักจำอย่างเดียวคือเรามีอาจารย์ดีด้วย
ไม่ ใช่ ก็ประมาณนั้นครับผมใช่
ประมาณนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องของในแนวของเทคนิคของรถที่เป็นรถฝรั่ง
ครับ
เราก็เลยคล่องกว่า
ใช่ครับ
อืม
มันมีอะไรเหมือนกับว่า บางอย่างที่แบบ คือลืมพื้นฐานเดิมไปเลยครับที่แค่บวกลบตัวเลขอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
อ่า อ่าไม่ใช่แล้ว
มันคือต้องไปเข้าใจว่ากล่อง ECU มันคิดอย่างไรอยู่
เหรอ
ครับหรือไม่เครื่องยนต์มันต้องการอะไรกันแน่ไม่ใช่ว่าแบบเราแค่ไปหลอกน้ำมันมัน
อืม
ไปหลอกให้มันแบบกินน้อยลง
อืม
กินมากขึ้นเพื่อเพิ่มกำลังนี่ไม่ใช่
อืม ถ้าถามตัวเองจากใจตัวเองเลย
ครับ
ชอบจูนรถอะไรมากสุด
ก็เอาตรงๆได้หมดแหละครับ
ได้หมดเลย
อะไรที่เป็นเครื่องยนต์ชอบหมด
ชอบหมด
แต่ตอนนี้ขนาดที่ตัวเองขนาดคือพวก BMW
BMW
ใช่เป็นหลัก
เพราะว่าอยู่กับโน้ตแล้วเนาะ
ใช่แล้วเจอเยอะครับเจอเยอะแบบแทบจะแบบหลับตาทำได้เลยตอนนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไม่สงสัย
<laughs> ครับ
S1000RR ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจูนแล้วฝากผลงานแล้วแรงที่สุด วิ่งเท่าไหร่หรือกี่แรงม้า
อ๋อถ้าเป็นเรื่องพลังเนี่ยครับ
เออ
ที่จูนได้แรงที่สุดมีรถลูกค้าคันหนึ่งอะครับเขาเปิด
ครับผม
run-in พอดี
อ่า
ตอนนั้นไม้เดิมเขาก็มาเกือบ200แล้ว
อ่าฮะ
ผมจูนได้ไป210ตัว
S1000 เนี่ยนะ
ใช่ครับ
210ตัวเลยเหรอ
อันนั้นถือว่าเยอะสุดในประเทศไทยแล้วกล้าการันตีเลยครับ
เออใช่ชัวร์ชัวร์
ถ้าเป็นไม่ใช่รถแข่งของพวกเรานะฮะอันนั้นคือแรงสุดแล้วในรถ
อ่า
standard
210ตัว
ใช่ครับแรงมากแรงมาก
คือ แรงมากแรงกว่า14ผมอีก
ใช่ใช่บางคนตกใจว่า dyno เราพังหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะ
ไม่พังเพราะว่ามันก็ใช้ต่อเนื่องอยู่แล้ว
อันนี้มาตรฐานอยู่แล้วของ Dyno Jet เขามีมาตรฐานอยู่
อ่า อันนั้นคือเขาเรียกว่าเป็นรถบ้าน ถ้าเกิดว่ารถสนามอ่ะที่เคยทำ
สนามหมายถึงว่า circuit หรือว่า drag ครับ
อะไรก็ได้ drag เซอร์กง circuit
คือรถคันนั้นเนี่ย พื้นเพเป็นรถบ้านแต่เขาจะไปวิ่งสนามเขาก็เลยเอามาให้เราจูน
อ๋อ
ครับเขาก็คือจะเป็นหนึ่งใน circuit ในปีนี้
งั้นลูกค้าก็ happy ดิ
happy ครับไปขี่มาแล้วเขาบอกว่าโอเคเลย
เออ อืม
น่าจับตามองมากครับปีนี้สำหรับวงการ
โอเค210ตัวสำหรับ S1000RR
ใช่ ใช่
ไม่ธรรมดาบอกเลยเพราะว่าแค่205ก็เหนื่อยแล้ว
อันนี้คือใน step ของoriginal engine นะครับมีแค่ท่อมีแค่กรอง
เครื่องเดิม ท่อกองกล่อง
ใช่กรองก็คือแปดกล่อง
โอ้โหเจ๋งว่าไม่มีโครงไม่มีแคม
ครับ ไม่มี cam ครับ cam standard
ไม่มีระเบิดนมหนงนมหนู
ใช่ทุกอย่างเดิมหมด
เจ๋งมากแล้ววันนี้เห็นเมื่อกี้ทางถามเขาบอกว่า ใหญ่จะมีจูน dyno ด้วยเหรอ
อ๋อใช่ครับวันนี้มีจูนที่นี่ครับ
Hello James บ๊ายบาย ไปละมิสเตอร์เจมส์จูนกันไหนอะ
อ๋อเนี่ยครับเป็นรถของดาราท่านหนึ่ง
อ่าฮะ
ฝากไว้เรานานแล้วแล้วเขาเพิ่งมาบอกว่าให้เราจูนให้หน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อก็เป็น S1000RR เหมือนกัน
ใช่จริงวันนี้ มีคิวทั้งหมด2คันครับ โอ้ มีคันนู้นกับมา15ตัวใหม่
อ่า ตัวใหม่
ครับตัวใหม่กับตัวเก่าใช่แต่เดี๋ยวเอาตัวเก่าก่อน
แล้วก็ตัวเก่า คือสงสัยอย่างหนึ่งคือเราพยายามจะนัดใหญ่มาหลายครั้งแล้วแต่
ครับ
คือยุ่งตลอดคือมันมีลูกค้าเข้าทุกวันเลยเหรอ
ไม่เชิงครับพี่บางทีผมต้องไปดูแล
อืม
dyno ที่นู่นด้วย
อ๋อ
บางทีแบบใกล้ช่วงเทศกาลงานแข่ง Souped Up อย่าง Leg Up อะไรเงี้ยครับ
อ่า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 
ผมก็ต้องไป
อ่าฮะ
ดูแลลูกหนึ่งลูกค้าสองรถที่เราสปอนเซอร์ให้เขา
ครับ อ๋อ
ผมก็ทางตรงนะครับและปีนี้ผมมีตำแหน่งเป็นแบบ
คือเป็นรถใหญ่รถเล็กอะไรเงี้ยอืม
ใช่ปีนี้ผมมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมของทีมสวนส้มด้วย
อ๋อสวนส้มตัวแรงกระบะตัวแรง
ใช่ครับเพิ่งอำลาวงการไปแต่ว่าไม่ใช่อำลาหมดนะ
อ่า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 
เขามีทีเด็ดอยู่
อ๋อโอเค
ปีนี้มีทีเด็ด
พูดง่ายคือ dyno ตรงนู้นก็ของเราเราก็ต้องดูแล
ใช่ครับ ใช่ใช่
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
สไตเดอร์เหมือนเดิมครับ
สไปเดอร์เหมือนเดิมที่บางใหญ่
ใช่ ใช่
โอเค
อันนั้นจะเป็นแบบเหมือนทำเป็นแบบ dyno เพื่อ research จริงๆเลยครับแล้วก็มีการเปิดอบรมด้วย
อืมอืม อ๋อ
ครับ
อย่างนั้นก็มีสอนเนี่ย
เพิ่งจะเริ่มทำครับใช่คอร์สแรกจะเป็นของ
เพิ่งจะเริ่มทำเลย
ECU ยี่ห้อหนึ่งของออสเตรเลีย
อ่าฮะ
ค่อนข้างดังอยู่เป็นครั้งแรกของเมืองไทยเลย
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
มีสองแบรนด์
ขึ้นต้น ตัว H
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหม โอเคทำจริงนี่
ครับจริงครับ
แล้วจะเรียนยังไงอ่ะหมายถึงว่าจะติดต่อใหญ่ยังไงอ่ะ
อ๋อ น่าจะเต็มนะครับตอนนี้ครับ
น่าจะเต็มแล้วโอ้โหเวรกรรมแม่นไม่ทันได้เรียนเลย
<laughs> เพราะว่าเขาจำกัดจำนวนคนครับ
อ๋อ
ใช่เขาขอคนที่แบบมีประสบการณ์นิดนึง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ สนใจในเทคโนโลยีของเขา
โอเคไม่เป็นไรเอาไว้ว่าเดี๋ยวเผื่อว่าจะมีรอบสอง
มีแน่นอนครับมีแน่นอนใช่มีแน่นอนรอฟังข่าวดีแล้วกัน
มีแน่นอนนะ โอเค ได้ได้อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันสำหรับคนที่มา JC จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งมานั่งรัดนู่นรัดนี่มานั่งจูนคอมเขาคือให Yai Styder นะครับจะได้รู้จักกันเอาไว้
<laughs> ครับ
ฮิตๆเลย BM ได้ Ducati ได้
อาบิเลีย
อาบิเลียแปลกๆอ่ะเวสป้งเวสป้าได้หมด
ฮาเล่ยังได้นะครับ
ฮาร์เลย์ก็ได้วายแบนยังได้เลย
ฮาเล่เพิ่งออกเทคโนโลยีตัวใหม่มาว่าแฟลชกล่องเดิมได้แล้ว
เจ๋งไปเลยใครที่อยากจะจูนนะครับประเภทแบบรถแปลกๆติดต่อใหญ่ได้เดี๋ยวใหญ่เขาจะจูนให้เราดูกันแบบว่าขำๆแล้วกันเก็บเป็นบรรยากาศแล้วกันนะฮะ
ได้ครับได้ได้
นะ งั้นเดี๋ยวลงมือเลยแล้วกันนะ
ได้ครับผม
โอเคครับเป็นยังไงเชิญชมครับ
ครับเชิญเลยครับ
รถดาราเว้ยรถดาราเว้ย นี่ S1000RR ครับพี่น้องกล่องอยู่นี่ฮะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไฟมันถึงชอบไหม้นั่นเอง <laughs> เหล็กกับกล่องระบบไฟ เฮ้ยนี่เรามาว่าเขาหรือเปล่าว่าไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวนี่คือตอนนี้ใหญ่เขาได้ทำการเขาเรียกว่าถอดแล้วก็เตรียมตัวที่จะเสียบเพื่อจะจูนกล่องแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเอาคันนี้ขึ้นไดโน่
ใช่ครับใช่
ถูกไหม เอาขึ้นเองเลยผมไม่มีปัญญา
<laughs>
ลงเลย
ต้องเจอคุณโน้ตนะครับเก่งสุดแล้ว
อ๋อ ให้เจ้าของเป็นคนเข็นเจ้าของ
เด็กเข็นรถพี่
เข็นรถ พอดังนิดนึง อาคาโปวิกช็อตตี้ เรียบร้อยคนที่เขาทำบ่อยๆเขาทำผลเดียวเขาก็ทำได้ แป๊บเดียวจริงๆ คือถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยกว่าจะมานั่งเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเหนื่อยแน่นอนนะครับเห็นไหมขึ้นทีเดียวถึงเลยไม่ต้องมีอะไรมาก นี่เห็นไหมเป็นทั้งเขาเรียกว่า tuner นะฮะเป็นทั้ง
เด็กรับรถครับ
เด็กรับรถ <laughs> ทำทุกอย่าง แล้วก็นี่คือเตรียมตัวในการล็อกล้อนะครับ เพื่อจะให้รถนั้นมันไม่พุ่งไปข้างหน้าเหวอ แต่จริงๆแล้วที่ JC เองก็ ผ่านศึกตากตำมาเยอะ ผมว่าน่าจะเป็นพันคันแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงไดโน่ตัวนี้นะ แล้วก็ใหญ่เขาก็ต้องบอกว่าเป็น จูนเนอร์คู่บารมีของทาง JC กับน้องโน้ตเขาด้วย อยู่ที่นี่ประจำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวพัดลมที่
เก่าเครื่องแอร์
ดันเป่าให้มันเย็นน่ะ ให้เหมือนกับว่ารถกำลังวิ่งไปข้างหน้านั่นแหละ ไม่งั้นเครื่องก็ heat นะฮะ ก็จะมีเป็น blower 2ตัว ตัวนี้กับตัวนู้นเป่าด้านหน้านะครับ เราก็ให้เขา set up ไปก่อน ในระหว่างนี้ก็ถามใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ได้ครับพี่
แล้วเบื่อไหมกับการที่ต้องมานั่งจูนรถซ้ำซากทุกวันทุกวัน
ส่วนใหญ่ไม่เบื่อครับผม
ไม่เบื่อเนาะ
ใช่มันเป็นเรื่องอะไรที่มันท้าทายอะครับ
อืม
ท้าทายอยู่ทุกวันว่าเราเจอปัญหางี้มาบางทีรถแบบรถลูกค้ามีปัญหามาอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ทราบอาการของเขาอะครับ
ครับ อ่าฮะ
เราก็ช่วยวินิจฉัยให้ช่วยแก้อาการให้
อืม
ยกเว้นหนักสุดจริงๆคือแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับผม ไอ้นี่คืออะไร
อ๋ออันนี้คือเครื่องมือในการรับอ่านข้อมูลจากกล่อง ECU เดิมของรถครับ
อ๋อ read write
ใช่
ก็คือผ่านตรงนี้เสียบซ็อกเก็ตเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ
วิ่งเข้าคอมประมวลผล
อันนี้อะไรพี่จากอิตาลีของจริง
อิตาลีแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องเป็นเซินเจิ้นนะฮะ สังเกตได้คือนี่คือป้องกันเอาไว้
เซินเจิ้นมีครับเซินเจิ้น
มีเหรอ
มีแต่ว่าผมไม่แนะนำครับเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงกับกล่อง
ไม่เอา
ECU รถยนต์อ่ะ
คือ
พลาดปุ๊บหลับ
ใช่ ดูงานก็รู้ฮะงานเซินเจิ้นกับงานอิตาลีมันต่างกันเยอะ
แกะดูได้พี่แกะดูได้
ไม่เอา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 ขี้เกียจขี้เกียจ
<laughs> เปิดห่อ protect เอาไว้ครับผม
ครับผม แล้วคันนี้เนี่ย ลูกค้าเขาประสงค์มาว่า เฮ้ย พี่ผมอยากได้แรงม้าเท่านู้นเท่านี้
คือความคาดหวังทุกคนนะครับ
อยากมีเยอะสุด
ก็อยากได้ตัวเลขเยอะๆ แต่ถามว่าไปวิ่งจริงเนี่ย ใช้หมดไหม
ไม่หมดอ่ะ ยากจริง
เอาเป็นว่าที่ทำไปอะครับจากของเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ย
ครับ
มันด้วยติดอะไรหลายๆอย่างคือหนึ่งอย่าลืมว่ารถทุกคันเนี่ยพื้นฐานมาจากเมืองนอกไม่ใช่บ้านเรา
นะฮะ อืม อ่าฮะ
ECU เขาจะคำนวณคือเขาจะใส่ค่าใน ECU เขาไว้นะครับ
ครับ
เป็น พื้นฐานจากประเทศของเขา
อืม
อย่างเช่นหนึ่งอากาศสองน้ำมัน
ครับผม
องศาไฟจุดระเบิดอะไรเงี้ยต่างๆนานาครับ
อ่าฮะ
และอย่างเรื่องมาตรฐานมลพิษของแต่ละประเทศด้วย
อ่า
อย่างรถที่ส่งออกจากประเทศผลิตเนี่ยจะ ใส่ค่ามาไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วแต่ประเทศเขาส่งออก
นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่า เฮ้ยทำไมมาขายบ้านนี้แล้วแรงม้ามันหายไป
นั่นส่วนหนึ่งครับใช่นั่นส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างบางทีมีลูกค้ามาถามว่าพี่ทำไมรถผมคือมาลอง
ใช่ไหม
test dyno
ครับ
พี่ทำไมรถผมม้าไม่เท่ากับที่เขาคุยไว้
เออ
บางคนไม่เข้าใจว่าจริงๆม้าตรงนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆครับ dyno เนี่ยคือเครื่องวัดกำลัง
ครับ
แต่มันมีหลายยี่ห้อมาก
อ่า
หนึ่งคือหลายยี่ห้อสองคือเขา
อ่า
test จาก flywheel ไม่ใช่ test จากที่ล้อ ปล่อยคือออกจากเครื่องมาก่อนที่จะเข้าระบบเกียร์
อืม อ่า
อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาเช็คตรงนั้น
อืม พูดง่ายคือเราเรียกเป็นภาษาชาวบ้านคือเป็นม้าจากเครื่องกับม้าจากล้อถูกไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่
อืม
และอีกอย่าง
ซึ่งถ้าเกิดว่ามาจากเครื่องมาจากล้อเนี่ย
ครับ
ม้าจะต้องอ่อนกว่าอยู่แล้ว
ใช่เขาผ่านระบบส่งกำลัง
แบบ เหนื่อยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับและอีกอย่างก็ dyno แต่ละที่ก็ไม่เท่ากันตัวเลข
อืม
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันหรือเปล่า
แบบเดียวกันจะใกล้เคียงกันครับ
โอเค
จะต่างกันที่สภาพแวดล้อมและว่าตรงนั้นร้อนเย็นอะไรขนาดไหน
อ่าฮะ โอเค
อย่างอากาศเย็นก็มีผล
ครับ
เยอะเหมือนกัน
เหมือนกับเมื่อก่อนที่เขาบอกว่าอุ้ย Styder ตอนนู้นน่ะ
อ๋อ
ม้าแข็งมาก
ครับ
ไอ้อย่างนั้นประมาณนั้นป่ะ
จริงๆอยากให้มองว่าไอ้แข็งอ่อนไม่สนใจหรอกครับสนใจว่าทำไปแล้วมันดีขึ้นขี่ดีขึ้นไหมก็พอแล้วตัวเลขมันเอาไว้โชว์อย่างเดียว
โอเค โอเคเข้าใจละอ่า คันนี้เขาเรียกว่ามี ระบุไหมว่าเฮ้ยต้องเป็นน้ำมันโซฮอล์95 91 E20หรือเบนซินอะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นการแฟลช ECU กล่องเดิมเนี่ย ระดับ 95 กับโซฮอล์95 ใช้ด้วยกันได้
อืม
แต่ถ้าไม่เบ่งอะไรมากเนี่ยอย่างเงี้ยได้ครับแต่ถ้าเบ่งมากต้องการแรงม้าเยอะๆสูงสุดอะไรเงี้ยอันนี้ต้องใช้น้ำมัน
ครับ ครับ
fix ตามตัวแล้วเพราะว่าองศาไฟจุดระเบิดไม่เหมือนกันแต่ว่า ในกล่องเดิมเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมคุมไว้อยู่
ครับ
ผมว่าจับได้ว่ามีอาการน็อกเกิดขึ้น
ครับ
มันจะ retard ลงมาเอง
อ่าฮะ
ครับอันนี้ข้อดีของการทำกล่องเดิม
นั่นคือการแฟลชรอม
เราสามารถเข้าไปตั้งได้หมด ใช่ครับ
งั้นถามเป็นความรู้สมมุติว่าเพื่อนๆที่เล่นรถแพงๆก็บอกว่าโอเค
ครับ
BM ก็แพงดูกาตี้ก็แพงอาปิเลียก็แพง
ครับ
ผ่านมือใหญ่มาเยอะแล้ว
ครับ
มันอันตรายไหมกับการแฟลชรอม
ไปถึงเรื่องความเสี่ยงในการ
เรื่องความเสี่ยงเช่นเฮ้ย จูเนอร์มั่ว tuner ทำไม่ดีเครื่องระเบิดชาร์ปละลายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเครื่องระเบิดนี่ยังไม่เคยเจอนะครับแต่ช้าเวลาเคยเจอ
ไม่เคยเจอ อ่าฮะ
แล้วก็บางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมช้าละลายเราขี่มายังไม่พังเลยไม่เป็นไรเลยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
บางทีเราก็ตอบยากเพราะว่าไอ้เรื่องกับชาร์ปเนี่ยเป็นเรื่องส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์แล้วอยู่ที่การดูแลรักษาของเขาเองแล้วครับว่าหนึ่งน้ำมันเครื่อง
อืม อ่า
หลักๆคือน้ำมันเครื่องสองเครื่องบอบช้ำมาแค่ไหนเราก็ไม่รู้
อืม เพราะว่าเวลาจูนจริงๆเราก็วัดดูตาม AF ในการพูดง่ายๆคือปริมาตรในการกินน่ะว่ามันกินโอเคไหม
ในห้องเผาไหม้ ในห้องเผาไหม้ใช่ใช่
ซึ่งมันก็คือเป็น basic สากลทั่วไป
ใช่ครับใช่
ตามนั้นนะฮะฉะนั้นอย่าเพิ่งจะโทษ tuner นะคือเห็นกราฟสวยๆแล้วก็ ต้องให้กำลังใจเขาหน่อยนะฮะน้ำมันเครื่องก็ถ่ายให้มันดีๆแล้วกัน
ใช่ครับสำคัญคือน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องคุณเนี่ยตัวหนึ่งหลายแสนนะ
อืม ครับผม
น้ำมันเครื่องหลัก4-5 พันเงี้ยเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี
ถูกต้อง
ส่วนหล่อลื่นนะครับที่จะพังคือตัวนี้แหละ
ครับผม โอเค
อย่างอื่นไม่ค่อยพังหรอก
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของการโหลดโปรแกรมกับการ
เดี๋ยวเซ็ตรถก่อนครับ
อ่าน
ขออนุญาตเซ็ตรถ
ให้คุณใหญ่เขาเซ็ตรถก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ได้เห็นรถแพงๆเขาจูนด้วยนะ แหม
ผมว่าเราฝึกจูนนะครับพี่จอน
โอ้ไม่เอาอะ
สนุกนะพี่
สนุกสนุกแต่เวลามันพังไม่สนุกด้วยเลย
มันไม่พังง่ายๆหรอกครับ
อ่า
คือเราทำอยู่ในหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่แบบไม่ขึ้นก็ยังจะไปบู๊อยู่นั่นมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ
อืม อันนี้ก็คือล็อกเพื่อความแน่นหนาการลดสะบัด โอเค ล็อกเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวขอ reset กล่อง
คันนี้ได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ เช็คแรงม้าเบื้องต้นยัง
อ๋อนี่กำลังจะเช็คครับแต่ผมเตรียมโปรแกรมเพื่อในการจูนเลยเพราะว่าหนึ่งมันใช้เวลาในการเตรียมนาน
อ๋อ
เราต้องเซตระดับแรกก่อนเบื้องต้นก่อน
โอเค คือพูดง่ายๆก็คือว่าเราต้องมีรันเริ่มต้นก่อนว่าลูกค้าม้าเดิมๆเท่านี้
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ tuner ขุนได้เท่านี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูกันว่ารถคันนี้น่าจะมีเรื่องของท่อเป็นอาคาช็อตตี้มา
ครับ
แล้วก็กล่องก็ยังไม่ได้ทำการแฟดอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูว่าม้าเดิมๆของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ บอกแล้วที่นี่อาคาช็อตตี้ขายดีสวย โดนใจ 38,000
แบรนด์เขาค่อนข้างมีระดับด้วย
เงิน ใช่
รถสปอร์ตเฟอร์รารี่รถยุโรปอะไรเงี้ย
ใช่ ใช้อาคาหมดเลย อ่ะตอนนี้ครับก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่ใหญ่เขาทำการเตรียมตัวไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนตอนนี้คืออะไรครับ
ขั้นตอนการ test standard ครับ test ของเดิม
ครับ อ่าฮะ
ก็คือต้อง test ของเดิมก่อนแล้วก็เสร็จปั๊บจูนเลย
อ๋อ
ให้ดูว่าของเดิมเป็นอยู่เท่าไหร่เผื่อลูกค้าเขาอยากเห็นว่าแต่ก่อนเราเขามีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับหลังเสร็จแล้วได้เท่าไหร่
อย่างตอนนี้เนี่ยก็คือดูว่าตัวของO2
ใช่ครับ
วิ่งอยู่เท่าไหร่
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างนี้ถือว่าเดินเบาผ่านอยู่แล้ว บางไปหน่อยนึง
คือ อันเนี้ยมันจะจับไม่ได้เพราะว่าท่อเขาไม่มีรูท่อเสียมาตัวไซเลนเดอร์มา
อ๋อ
ผมก็ต้องใช้วิธีหนีบปลายเอา
หนีบปลายเอา
ถามว่าละเอียดไหมได้ระดับหนึ่งแต่จริงๆคือเสียบจ่าเดินเบาได้ง่ายกว่าแล้วก็ละเอียดกว่า
อ่า อ่า โอเคโอเค รอแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือรถคันนี้เจ้าของมีรถเยอะก็เลยไม่ได้ทำการ warm up แล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้เครื่องมันลื่นก่อน ให้อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องมันโอเคก่อนนะครับ
บอกแค่หน้ารถไทย
ของดาราคนหนึ่งแล้วกัน
ขออนุญาต
เดี๋ยวมาดูกันว่าม้าเดิมๆนะครับของรถคันนี้ที่ว่ามีการใส่ท่อมาเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่สำหรับ S1000RR ดับเครื่องแล้วครับ เพราะว่าเตรียมตัวที่จะโยนไฟล์ลงไปในกล่องนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมมา JC บ่อย ก็น่าจะเป็นลักษณะนั้น เดี๋ยวช่วยปิด พัดลมให้เขานิดนึงก่อนดีกว่า
ได้ครับ
จะได้ยินจะได้เงียบๆจนกระทั่งเริ่มทำทุกอย่างเป็นหมดแล้ว นี่ประตูต้องเปิดอย่างนี้ผลักแรงๆอย่างนี้
<laughs>
นี่โลกภายนอกเป็นอย่างนี้ฮะเพื่อนๆฮะ เป็นไงบ้างสำหรับรันแรก
ก็มาตรฐานนะครับ น้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อยอะครับ
ใช่แต่อยู่ประมาณนี้ครับรถ Gen 2
ครับ
Gen 2อยู่ราวนี้173 175 6,000ก็ประมาณ179ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในฐานะที่ตัวเองดูมาเยอะ
ครับ
น่าจะขุนได้ประมาณกี่ตัว
อย่างรันแรกครับผมทำผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ178ตัวน่าจะขึ้นมาอยู่ครับตอนเนี้ยถ้ารันแรกที่ทำไปนะ
เอาไปว่า185มีให้เห็น ได้ไหม
คิดว่าใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงใช่ไหม
ใกล้เคียงครับใช่
185แรงม้า ที่เหลือก็คือเดี๋ยวต้องรอมานั่งเกียร์ ใช่ไหม
นี่ครับนี่เกียร์ระหว่างทางเกียร์ไปแล้วครับ
อ๋อเกียร์ไปแล้วด้วย
ใช่
ถ้าเกียร์ไปแล้วก็คือเดี๋ยวก็คือโยนไฟล์ลงไป
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวให้เวลา ลูกพี่เขาแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะมันต้องใช้หัวสมองในการนั่งนึกว่าเมื่อกี้นี่เกียร์อะไรไปวุ่นวายเขาเดี๋ยวลูกค้าไม่แรงอีกซวยอีกนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เอาละครับ มาดู run ที่ 3 กันบ้างนะครับ ว่าใหญ่ Styder ใหญ่ JC เขาจะทำอะไรต่อไป 3 run ผ่านไปฮะเพื่อนๆฮะจะเห็นได้ว่า ขึ้นมาก็ไม่ใช่น้อยนะจาก 173 ขึ้นมาเป็น 186 ตัวแล้วนะครับ พอยัง
ได้อีกนิดหน่อยครับ
ได้อีกนิดหน่อย
ใช่ใกล้เคียงค่าจะได้แรงม้าสูงสุดแล้วของเครื่องยนต์
อ๋อก็คือประมาณ 190 ไม่น่าเกิน
อืมไม่ใช่ครับมันอยู่ที่จริงๆแรงม้าเนี่ยแต่ละคันไม่เหมือนกันแต่ว่า กำลังเครื่องยนต์ที่เขาสามารถทำได้ของแต่ละตัวดีกว่า
อืม
ของแต่ละเครื่องของแต่ละคันอย่างนี้ดีกว่าครับแต่ละคันไม่เท่ากันหรอกครับ
ครับผม ครับ แต่ก็ถือว่า ผลงานโอเค ใช่ไหม
ก็ถือว่าได้ค่ามาตรฐานที่เคยทำไปของรถปีนี้
โอเค ก็ happy กันไป
อยู่ที่ค่ามาตรฐาน
ซึ่งจริงๆแล้วยังมีโอกาสที่จะทำได้อีกประมาณ1 run หรือ2 run แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณใหญ่เขาทำการ จูนนู่นจูนนี่เอาให้เนียนๆก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ฝากเอาไว้แล้วกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยพามาให้ดูว่านี่ก็เป็น tuner อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการจูนเป็นปกติเป็นประจำวันอยู่แล้วกับรถประเภทนี้รถยุโรปอะนะฮะ คือชื่อเขาได้อยู่แล้วกับใหญ่ Styder นะครับวันนี้ขอบคุณคุณใหญ่มากๆที่ให้โอกาสเรามาถ่ายทำกัน
ยินดีครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับพี่จอยยินดีครับผม
ครับผมฝากเอาไว้นะฮะจะมาหาคุณใหญ่ก็มาหาที่สไตเดอร์เจอหน้าคนนี้แหละเด็กเด็กเก็บของอะนะฮะก็ติดต่อกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ